กราบสวัสดีและขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอจากทาง Channel Japan Manga Society และในวิดีโอนี้เพื่อนๆทุกคนกำลังอยู่กับวิดีโอสกู๊ปพิเศษกับ 10 ฉากตรึงตาเหล่าบรรดาไททันวิปริตที่ถูกจัดอันดับโดยเชอรี่ Japan Manga Society นะคะ แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ทำให้ผ่าพิภพไททันได้รับความสนใจจนกลายเป็นความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ต้องยกนิ้วชื่นชมเหล่าบรรดาไททันวิปริตหรือไททันไร้สตินั่นเองค่ะ เพราะว่าพวกเขาคือตัวละครไฮไลท์หลักของเรื่องที่ดึงดูดให้ผู้ติดตามอย่างพวกเราสนใจติดตามเรื่องราวของผ่าพิภพไททันจนยาวไกลมาได้จนถึงในตอนนี้ และถึงแม้ความน่ากลัวหรือบทบาทที่ส่งผลต่อความรู้สึกต่อคนดูจะไม่ได้เกิดจากไททันวิปริตเหล่านั้นแล้วในส่วนของเนื้อหาของผ่าพิภพไททันในช่วงหลังๆทว่าพวกมันก็ยังแวะเวียนมาปรากฏตัวขึ้นเพื่อไม่ให้ผู้ติดตามอย่างพวกเราลืมกลิ่นอายและแก่นหลักของเนื้อเรื่องเป็นครั้งคราวอยู่เรื่อยๆค่ะ ซึ่งการปรากฏตัวของเหล่าบรรดาไททันวิปริตในแต่ละฉากที่กำลังจะพูดถึงในวิดีโอนี้จะมีความอลังการตรึงตราและน่าประทับใจขนาดไหน Cherry Japan Manga Society จะขอจัดอันดับและบอกเล่าความตรึงตาเหล่านั้นผ่านความรู้สึกของตัวเองในฐานะที่เป็นคนดูคนหนึ่งเหมือนกันนะคะส่วนความรู้สึกของเชอรี่ที่มีต่อการปรากฏตัวของไททันวิปริตเหล่านั้นจะตรงใจกับเพื่อนๆและมีฉากไหนที่เหมือนกันบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ฉากที่ 1การปรากฏตัวของกลุ่มไททันวิปริตในเขตกำแพงเมืองชั้นกลางหรือในเขตกำแพงโรเซ่ ฉากนี้เป็นฉากที่เชอรี่ชอบมากๆเพราะว่านึกถึงไททันวิปริตทีไรก็จะนึกถึงภาพตอนที่มีไททันวิปริตตัวหนึ่งแสดง react ของมันออกมาหลังจากที่สัมผัสได้ถึงมนุษย์ความสะดุ้งที่อลังการจนตัวลอยบิดของมันทำให้ฉากนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยแล้วก็แซวกันบนกลุ่มสนทนาในกลุ่มต่างๆจนได้ฉายาว่า Flying Pure Titan มีหนำซ้ำท่าวิ่งของมันกับเพื่อนๆในกลุ่มก็ตลกมากๆเรียกได้ว่าส้นเท้าแล้วก็ช่วงล่างของพวกมันเนี่ยนำหน้าก่อนศีรษะซะอีกแถมยังมีไททันลุงแคระที่วิ่งอย่าง professional แบบ 4x100 อีกฉากนี้จะเป็นฉากการปรากฏตัวของเหล่าไททันวิปริตที่น่าตรึงตาฉากหนึ่งซึ่งถ้าหากเพื่อนๆอยากย้อนกลับไปดูก็สามารถดูได้อนิเมะผ่าพิภพไททันซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 1 นะคะ ฉากที่ 2 ก็คือการปรากฏตัวของไททันวิปริตในศึกชิงวอร์มาเรียในอนิเมะผ่าพิภพไททันซีซั่นที่ 3 part ที่ 2 เรื่องราวในฉากนี้เกิดขึ้นในตอนที่กองกำลังของรัฐบาลเอลเดียกลับมาต่อสู้กับศัตรูเพื่อยึดคืนพื้นที่ในเขตจิกันชินาสู่การค้นหาคำตอบในห้องใต้ดินของบ้านครอบครัวเยเกอร์ซึ่งซ่อนปริศนาของมนุษยชาติเอาไว้ ทว่าภารกิจนั้นไม่ได้ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายกองกำลังรัฐบาลเอลเดียต้องเผชิญหน้ากับนักรบไททันที่ปรากฏตัวขึ้น ซีกในร่างไททันอสูรปลุกไททันวิปริตให้ตื่นขึ้นและบงการพวกมันให้ต่อสู้กับทหารของรัฐบาลเอลเดีย ทว่าหลังจากที่ไททันวิปริตพวกนั้นได้ปลุกให้ตื่นขึ้นเชอรี่กลับพบว่ามีไททันวิปริตในนั้นจำนวน3ตัวมีใบหน้าที่ถูกออกแบบมาจากนักแสดงผู้ให้เสียงตัวละครหลักอย่างยูกิคาจิผู้ให้เสียงเอเลนเยเกอร์ ยูอิอิชิคาวะผู้ให้เสียงมิคาสะอาคามาน และมารินาอิโนเอะผู้ให้เสียงอามินอเลิร์ตซึ่งถือว่านักพากย์เสียงทั้ง 3 คนนี้โชคดีมากๆเลยนะคะที่มีโอกาสได้โลดแล่นอยู่ในโลกของผ่าพิภพไททันด้วย ทว่าความตรึงตราน่าประทับใจนั้นไม่ได้จบเพียงเท่านั้นยังมีฉากที่ไททันวิปริตยืนประจันบานราวกับว่าพวกมันคือผู้ประกวดเวทีนางงามอีกด้วย เพราะการยืนเรียงแถวและการโพสท่าที่สวยมั่นใจของไททันตัวนั้นมันช่างคล้ายคลึงกับนางงามตอนยืนอยู่บนเวทีรอบตอบคำถามชิงมงกุฎจนมีคนนำภาพไปตัดต่อแซวว่าไททันตัวนั้นกำลังยืนตอบคำถามบนเวทีมิสยูนิเวิร์สกันเลยทีเดียวจนในภายหลังไททันตัวนั้นก็ได้รับฉายาว่าเป็นไททันนางงามนั่นเองค่ะ ฉากต่อมาคือเหล่าบรรดาไททันในป่าต้นไม้ยักษ์ บนต้นไม้ขนาดใหญ่มหึมามีมนุษย์อยู่4คนที่ยืนอยู่บนกิ่งไม้สูงๆตรงนั้น เมื่อไหร่หน้าที่พวกมนุษย์หน้าโง่เหล่านั้นจะหล่นลงมาตรูจะได้แหลกสักที และนี่อาจจะเป็นความคิดของไททันกลุ่มนี้ที่กำลังนอนรอคอยอยู่ก็ได้เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในช่วงท้ายของอนิเมะผ่าพิภพไททันซีซั่นที่ 2 ในตอนที่นักรบไททันอย่างไรเนอร์บราวน์และเบลโททูเวอร์ชิงตัวเอเลนกับยูมิลและหยุดพักระหว่างทางที่ป่าต้นไม้ยักษ์นั่นเอง ในตอนนั้นมีการปรากฏตัวของกลุ่มไททันประมาณ 4-5 ตัวที่แลดูเหมือนว่าพวกมันจะยังมีปฏิกิริยาที่หลงเหลือความเป็นมนุษย์อยู่บ้าง อย่างเช่นไททันตัวนี้ที่นอนอย่างชิลไขว่ขวาอยู่ด้านล่างหรือจะเป็นไททันขี้อายตัวนี้ที่จ้องมองมายังเอเลนกับยูมิลอย่างไม่ละสายตา ทว่าความเขินอายของมันทำให้เชอรี่คิดถึงภาพของเด็กสาวที่กำลังแอบชอบรุ่นพี่ทว่าเธอนั้นเขินอายแล้วก็ไม่กล้าที่จะสารภาพรักกับรุ่นพี่ก็เลยทำได้แค่แอบยืนมองตามขอบกำแพงหรือหลังต้นไม้เงียบๆแบบนี้ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากไททันตัวนี้เลยค่ะเอ๊ะหรือว่าบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าไททันตัวนี้กำลังแอบชอบเอเลนอยู่กันแน่ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะคะ ฉากที่ 4 การกลายร่างของไททันวิปริตอดีตลูกทีมกัปตันรีวาย ไททันที่ร่วงหล่นจากกิ่งไม้ยักษ์บวกกับทักษะปีนป่ายกระโดดข้ามไปมาเพื่อกัดกินร่างของอดีตลูกพี่อย่างกัปตันรีวายนั้นเป็นฉากที่น่าตื่นเต้นมากๆขนาดว่าในมังงะถูกวาดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วพอดู trailer ในอนิเมะผ่าพิภพไททัน ไฟนอลซีซั่นก็คิดว่ามันจะต้องเป็นฉากที่น่าตรึงตาอีกฉากหนึ่งเลยทีเดียว แถมยังมีฉากในตอนที่ซิกในร่างอสูรฉีกร่างของไททันวิปริตตัวหนึ่งเพื่อนำชิ้นส่วนมาขว้างโจมตีใส่รีวายอีกดูๆไปแล้วก็น่าจะถือว่าเป็นอีกฉากที่น่าจดจำมากเลยทีเดียว ฉากที่ 5 การปรากฏตัวของไททันวิปริตนักโทษเชลยชาวเอลเดีย ในสงครามตะวันออกกลางมีเชลยชาวเอลเดียบางคนที่ถูกจับกุมมาประหารชีวิตด้วยการฉีดน้ำไขสันหลังไททันและปล่อยลงมาจากกองทัพทางอากาศของจักรวรรดิมาเลเพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านสงคราม ไททันวิปริตที่ถูกซิกใช้พลังปลุกเพื่อให้ตื่นขึ้นนั้นลอยระริ้วโปรยปลายลงมาจากน่านฟ้า ทว่าในจังหวะที่ไททันเหล่านั้นลอยอยู่บนอากาศ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าพวกมันดูเหมือนจะสนุกสนานอยู่ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว บางตัวก็ยิ้มรับ บางตัวก็หน้าตาตื่นเต้นมากๆ แต่ว่าบางตัวก็เหมือนจะเมาเรือบิน ไม่มีเรี่ยวแรงร่าเริงก็เลยถูกชั้นบรรยากาศเสียดทางจนหัวสั่นดิกดิกดิกเลยทีเดียว ลองกลับไปย้อนดูก็ได้นะคะ ดูวนไปวนมาก็ตลกดีนะคะ ลองไปสังเกตดูนะคะเพื่อนๆ ฉากที่ 6 ไททันวิปริตในสงครามเขตจิกันชิน่าครั้งสุดท้าย ไททันเหล่านี้คือพลทหารสายเลือดเอลเดียทั้งหมดที่ถูกวางยาในไวน์ผสมน้ำไขสันหลังของซีก หลังจากที่ซีกคำรามปลุกไททันเหล่านั้นให้ตื่นขึ้น พวกมันก็ได้บุกทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ไล่สังหารกัดกินทหารกองกำลังจากจักรวรรดิมาเลที่บุกโจมตีเขตจิกันชิน่า ทว่าในบางทีปริมาณมนุษย์เหล่านั้นอาจจะน้อยจนเกินไป ในช่วงท้ายพวกมันจึงหันกลับมาเล่นงานทหารจากกองกำลังอาณาจักรเอลเดียด้วย เป็นภาพที่น่าตรึงตาอีกฉากหนึ่งเลยทีเดียว ฉากที่ 7 ไททันในหอเสบียงเชื้อเพลิง ย้อนกลับไปในช่วงแรกของซีซั่นที่ 1 หลังจากที่กำแพงในเขตทรอสหรือกำแพงชั้นกลางโรเซ่ถูกเจาะทำลาย เหล่าบรรดาไททันวิปริตได้บุกทะลวงเข้ามายังในตัวเมือง กวาดต้อนกัดกินผู้คนมากมายกันอย่างสนุกสนาน มีบางส่วนรวมตัวกันที่หอเสบียงเชื้อเพลิง ซึ่งในตอนนั้น อามินและเพื่อนทหารฝึกหัดรุ่นที่ 104 คนอื่นๆ พยายามหาวิธียึดคืนหอเสบียงกลับคืนมาจากพวกไททันวิปริตทำให้พวกเขาต้องหาทางจัดการกับไททันที่ติดค้างอยู่ภายในหอเสบียงเหล่านั้น ซึ่งช็อตการหันหน้ากลับมายิ้มใส่ลำปืนของไททันตัวหนึ่ง ก็ทำให้เชอรี่ที่ในตอนแรกก็อุตส่าห์เตรียมใจอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีฉาก jump scare เกิดขึ้น ก็ยังเผลอสะดุ้งอยู่ดี เรียกได้ว่ารอยยิ้มที่น่าตรึงตาตรึงใจของไททันตัวนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเตรียมใจแล้วว่ามันจะต้องมีแบบจังหวะแบบนี้ก็ยังแบบตั้งรับไม่ทันเลยนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าผิดจังหวะกันเลยทีเดียว โอเคค่ะ มาต่อกันที่การปรากฏตัวของไททันฟันสวยกันบ้าง ในซีซั่นที่ 2 จากเหตุการณ์ที่ไททันวิปริตบุกโจมตีกลุ่มทหารทีมสำรวจที่หอคอยแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของเขตกำแพงโรเซ่ ในตอนนั้นไรเนอร์ก็ได้นำทีมตามหาไททันวิปริตขนาด 2-3 เมตรที่เล็ดลอดเข้ามาในหอคอย แต่ทว่าในตอนที่ไรเนอร์ได้เปิดประตูไปเจอกับไททันตัวนั้นพอดี รอยยิ้มหวานที่โชว์ฟันเรียงตัวสวยงามกับแววตาใสๆชัดๆที่ส่งกลับมานั้น เห็นแล้วสยองกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยหน้าไททันตัวนั้นยังติดตาเชอรี่อยู่เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเหมือนกับเชอรี่บ้างหรือเปล่า ฉากที่ 9 ไททันวิปริตในศึกชิงตัวเอเลนเยเกอร์ ที่ผู้บัญชาการเออร์วินสมิธอุตส่าห์เป็นตัวล่อลากพวกมันมาจนปะทะเข้ากับไททันเกราะ ทว่าเมื่อพวกมันได้มาพบกับไททันเกราะแล้ว พวกมันก็ถูกไรเนอร์ในร่างไททันเกราะซัดจนหน้าตาแหก บางตัวยังยืนเหวออยู่เลยก็ถูกศอกแทงบ้างตวัดหมัดใส่บ้าง จนปากเบี้ยวจนฟันหักกระเด็นกระดอนไปตามๆกัน มันก็คงจะคิดนะว่าเฮ้ยนี่ตูผิดอะไรวะตูแค่วิ่งไล่จับกับพี่เออร์วินเฉยๆเองนะเว้ยแถมบางตัวเนี่ยก็ถูกขว้างลอยข้ามกลางอากาศอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวไม่เว้นแม้กระทั่งสาวหัวมันอย่างซาชาบราวส์ที่เธอเองก็ดูเหมือนว่าจะตื่นตากับความอลังการในเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน <laughs> มาต่อกันที่ฉากที่ 10 ค่ะการบุกรุกของไททันวิปริตในการล่มสลายของเขตจิกันชิน่า ฉากนี้ถ้าไม่ได้พูดถึงเลยคงไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นฉากอมตะของปฐมบทผ่าพิภพไททันไปแล้วถ้าไม่มีรอยยิ้มหวานๆของไททันกลุ่มแรกที่ก้าวขามาทักทายมนุษยชาติในเขตจิกันชิน่าแล้วความสนุกความตื่นเต้นคลุกเคล้ากับความน่ากลัวก็คงไม่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าตรึงตามากๆพอนึกถึงฉากนี้ที่ไรเพลงประกอบของไททันก็ดังเข้ามาในหัวทุกทีตื้อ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  อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอเคค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดเหมือนกันกับเชอรี่หรือเปล่า แถมอีกหนึ่งฉากก่อนจะจบวิดีโอนี้ไปนะคะฉากที่น่าตรึงตาอีกฉากหนึ่งเลยก็คือฉากที่เป็นภาพเล่าเรื่องเกี่ยวกับไททันวิปริตในจินตนาการของเยเลนาจากบทสนทนาของหญิงสาวที่ได้พูดคุยกับตัวแทนสมาชิกทีมสำรวจในเกาะพาราดิส ที่เยเลนาได้เล่าว่าก่อนหน้านี้เธอได้พยายามหาทางเข้ามาติดต่อกับรัฐบาลเอลเดียในยูโทเปียแล้วทว่าอุปสรรคจากไททันวิปริตที่ป้วนเปี้ยนอยู่ภายนอกกำแพงนั้นทำให้พวกเธอไม่สามารถเข้าถึงยูโทเปียและรัฐบาลเอลเดียได้ซึ่งภาพของไททันวิปริตเหล่านั้นได้แสดงให้เห็นถึงอาการตื่นเต้นดีใจอันสนุกสุดเหวี่ยงเต้นกันแบบไม่คิดชีวิตเลยทีเดียวเอ๊ะ หรือว่านั่นอาจจะเป็นเพียงการสื่อถึงตัวตนของแฟนๆผ่าพิภพไททันกันแน่ เพราะว่าดูไปแล้วมันก็ช่างคล้ายคลึงกับ react ของพวกเราเวลาที่รู้ว่ามังงะหรืออนิเมะผ่าพิภพไททันจะเผยแพร่ตอนใหม่ออกมาเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในไททันกลุ่มนี้ก็อาจเป็นได้ <laughs> โอเคเอาละค่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับฉากการปรากฏตัวของไททันวิปริตทั้ง 10 ฉากที่น่าตรึงตาในโพลของ Cherry Japan Manga Society แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีฉากไหนที่ตรงใจกับเชอรี่บ้างหรือเปล่าหรือว่ามีฉากไหนที่นอกเหนือจากในวิดีโอนี้กันบ้าง ยังไงเพื่อนๆก็สามารถบอกเล่าแล้วก็แชร์กันเข้ามาได้ใต้วิดีโอนี้นะคะ และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอจากทาง Channel Japan Manga Society เพื่อนๆก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เชอรี่ในการทำวิดีโอใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับสกู๊ปในวิดีโอนี้เชอรี่ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ